หมากผีผ่วนนะครับ เบิ่งครับ อุ้ย งามขนาดครับ ครับ ซิมให้เบิ่งลูกหนึ่งนะครับ มาพี่น้อง มื้อนี้ผมจะพามาต่อยอันหน่วยอันนี้เด้อพี่น้องนี่ หน่วยบักผีผ่วนนะครับ เบิ่ง สุกถิ่มเน่าถิ่มนะครับ นี่เบิ่งครับ โอ้ย มันเน่านะครับ กินบ่ได้นะครับ มีหน่วยสุกมันอยู่นะครับ หน่วยสุกอยู่เทิงๆ เหมือนครับ ครับ มันอาจจะแนมบ่เห็นนะครับ เพราะว่ามันอยู่สูงนะครับ เดี๋ยวผมจะต่อยให้เบิ่งนะครับ ก็มีหลายหน่วยอยู่นะครับ มีหลายอัน มีหลายเครืออยู่ ขอตั้งกล้องซะก่อนนะครับ เพราะว่าผมก็ขี่รถผ่านมาพ้อนะครับ ก็เลยแบบ หาไม้มาต่อย นี่นะครับ การต่อยหมากผีผ่วนนะครับ เราต้องเอาถุงมานำนะครับ เพราะว่ามันหล่นนะครับ มันหล่น ยังอยู่หลายพวงอยู่นะครับ อยู่หลายพวงอยู่ สวยงามครับ จะปิดคลิปส่ำนี้ซะก่อนนะครับ ขออนุญาตขึ้นนะครับ <laughs> นี่ครับ <laughs> เอ้ย หลายคนอยากกินนะครับ หมากผีพวนนะครับ เบิ่งครับ อุ้ย งามขนาดครับ ครับ ซิมให้เบิ่งลูกหนึ่งนะครับ นี่ข้างในเม็ดมันจะเป็นจั่งซี้ครับ คันโตสุกๆ แดงๆ สิหวานนะครับ หวานเจี๊ยบ แซ่บครับ มึงลูกงามๆ ครับ ผู้ใดอยากกินก็มาเด้อครับ มาเด้อ ครับ เยี่ยมๆ ครับ ไปรับประทานกันครับ